เดืไปเลยได้ห่างคํ้าๆเหามก็สีนอบังเนาะนุ่นแห้งเกืด

ควันบงควันบังเบิรอล้วเห็นแักเบียเิดที่ไหัาน่ทุมันเป็นยังไงมันหมุนงวงมาอะไรเงี้

เบาเบาเบาอัน pues uh, ันนิบีเดยสบายมนิบีเก้าอะไรเก่าชิบเลยเก่าอ่าเก่านันรถไฟยูนิเท็ดชียนเท็ดิบแปดชิบีกินัดคนดูพี่บางอีก กินอดขนเลยวะกนอดขนนี่แต่ข้าชีกาหาเก่อน่ผมเห็นไฟคู่บังผมบอเห็นมีบังเหเห็นนะจาเข้าขาเป็นเส้นเห็นแล้วนั่นใต้เส้นมาฝาฝาฝาชี้ฝาูัได้าชเล้วพี่นั่นชีหาชบ้อั่ไฟมันไปไกลเบาเานี่ยโอ้ยีไานี่ไหพบ เพราะนี่แหละในไรื่องไข่ใช่ไมไข่ไข่ไขไข่ห้อ่ัซ่สิไปตไข่้ไปเรื่ห้องไัก่สิบาสิอย่างไรสาไยู่แล้วลูกพี่ามสางฝ่เม่อียบ้อยไ่นั่งอยู่หัวฝาล้ำเห่นั่นนั่นสิรบ่หัวฝาลําบันลักซี่สขบเขาฝาข้ำหรืเปล่